สำหรับวันนี้ผมอยู่ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับด้านหลังผมนี้เป็นรุ่นรถ NPR นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ ในรุ่น euro สามนะครับ ขอเท้าความนิดนึง euro สามคนทั่วไปก็จะเรียกว่า NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า หรือบางคนจะเรียกว่า NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ทีนี้พอเป็นรุ่นใหม่ที่เป็นในรุ่น euro ห้า นะครับ อีซูซุนะครับตัว NPR รุ่นนี้นะครับก็ จะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้านะครับ ซึ่งแรงม้า สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ ใน ทางการค้าหรือว่าในอนาคตต่อไปจะให้เรียกว่ารุ่น NPR นะครับ ก็คือเข้าใจตรงกันว่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้านะครับ แล้วก็ในส่วนของแรงบิดนะครับ แรงบิดเดิมที่ในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยสี่ นิวตันเมตรนะครับ ในรุ่นนี้ แรงบิดจะสูงขึ้นเป็น สี่ร้อยสิบเก้า นิวตันเมตรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า แรงม้าสูงขึ้น แรงบิดสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ มันมีส่วนอะไรที่เปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ เกี่ยวกับเกียร์นะครับ แล้วก็ระบบอื่นๆยังไงก็ตามไปดูกันเลยครับ